น่าจะเป็น
เหมือนสกุชชี่ไหม
เหมือนสกุชชี่เลย
<laughs> รู้ไหมว่าสกุชชี่รุ่นอะไรอ่ะ
ตอบเลยสกุชชี่
เฮ้ยเอาจริงไง
สกุชชี่
สกุชชี่อะนะ
ใช่
แน่ใจ
ฮัลโหล สวัสดีครับ มาพบกับTOR Torpedo อีกแล้วนะครับ วันนี้นะครับเพื่อนๆ ผมมี challenge ใหม่ที่จะมาเล่นกันนะครับ นั่นก็คืออะไรอยู่ในน้ำนะครับ เราก็เตรียมน้ำมานะครับ แล้วก็ให้ตากล้องนะครับ เตรียมของหรือเตรียมอุปกรณ์อะไรก็ได้ที่ผมไม่รู้อ่ะใส่ลงไปในน้ำแล้วให้ผมทายว่าเจออะไรในน้ำบ้างนะครับ ก็เดี๋ยวไปดูกันว่าเจออะไร ไปดูกัน
เริ่มได้
ไม่มีเหรอ โห น่าจะอยู่ข้างใต้แน่เลย เฮ้ย ทำไมมันแข็งๆอะไม่ได้เอามีดลงมาใช่ไหม
เฮ้ยไม่มีหรอกของอันตรายลง YouTube ได้ยังไง YouTube ก็สั่งแบนเราหรอกโธ่มันม่วงมันมีด อะไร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 
เนี่ย เห็นว่าเล่นอยู่ใต้น้ำเนี่ยเห็นไหม
อะไรอะไรอะไร
spinner
ทายว่าออกมาดูดิ
นั่นไง spinner เห็นว่าโหนี่ง่ายไปอ่ะ เบเบ
เฮ้ยเบรก
ง่ายไป ได้แล้วเหรอ
เออได้แล้ว
อะไรวะ เฮ้ย เฮ้ย ทำไมมันเป็นเหมือนขนๆเลยอ่ะ
ไหนไหนลองจับขึ้นมาโชว์ดิ
เฮ้ย เดี๋ยว
อะไร
ไส้เดือนปะเฮ้ย
มันจะไปกลัวทำไมวะ
อ๋อ มันเป็นผักอะแต่ไม่รู้ผักอะไรอะขอเดาแล้วกัน
เราว่า
ผักบุ้งใช่ไหม
ไหนลองเปิดตาดู
อือหือ โอ้รู้แล้ว
อะไร
อะไรหยึกหยุย
เย่อะไร
หยึกหยุยไอ้นี่ ไอ้นี่มันหน้าหยึกหยุยมากอันนี้ผักอะไรผักชี
ผักชีฝรั่ง
ผักชีฝรั่งอันเนี้ย อ๋อ เกือบถูกแล้วเนี่ย
ตอนแรกบอกว่าอะไร
ผักบุ้ง <laughs> โอเค เดี๋ยวเราไปดูอันต่อไป
ต่อมานะครับเป็น
อะไรวะ เดี๋ยว เฮ้ย สัมผัสนี่เหมือนผักเลยอะผักเหรอ
ใช่เหรอ
ผักแน่
ทำไมมันจับแค่นั้นวะ
ๆ มีอีกเหรอ
เออ
เฮ้ย มีเป็นก้อนๆไหมเหมือนไอ้นี่เลยอะหัวไชเท้าอะนี่มันใบอะไรอะใบอะไรสักอย่างอะ
ใบมันต้องอยู่ในไหเว้ยมันจะมีอยู่สองใบอะสีดำกับสีแดงไง
ใบอะไรอะ
ใบดำใบแดง <laughs> เคยโดนเปล่าเคยผ่านประสบการณ์อย่างนั้นไหม
ไม่เลย
เพราะทำไมครับ
เอาเป็นรอดอมาก่อน
อ๋อ
แต่ไอเนี้ยคืออะไรวะ อันนี้น่าจะ
ลองลูบหัวมันนี่ลองลูบหัวมัน
มีหัวด้วย ตัวอะไรวะมีหัวด้วย งง เป็นแท่นยาวๆเหรอ มีใบ อะไรอ่ะ หัวไชเท้าแล้วกัน
อ้าวแล้วจับแล้วยกขึ้นมาดูเปิดผ้าปิดตา
อือหือ
หัวไชเท้าหัวไชเท้าอะไรแม่งมีซิกแพคอ่ะอันนี้ไม่ใช่ซิกแพคอะมั้ง
เขา ไม่ ประเด็นคืออะไรรู้มาคือไม่ได้จับโดนตรงนี้ไงจับแต่ใบเนี่ยจับแต่ใบไอ้เนี่ย
เออ อ๋อ
เขียวๆเนี่ยโอ้โห เออเอาไปต้มแล้วกินได้เลยนะเนี่ยเออเนี่ยเดี๋ยวผมมานะเอาไปต้มกินก่อนต่อไปอะไรตื่นเต้นตื่นเต้น อะไรอะไรอะไร อะไรวะ ไม่เห็นมีเลย
ฝั่งนี้ฝั่งนี้ฝั่งนี้ดูมือฝั่งนี้ฝั่งนี้ฝั่งนี้ดูมือดูมือออกฝั่งนี้ฝั่งนี้ดูมือดูมือ
จะดูได้ไงไม่เห็น
เอา เลื่อนเลื่อนเลื่อนมือทางมาทางขวาเออเลื่อนมือทางมาทางขวาดิเออนั่นแหละ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกลัว
อยู่ลอยน้ำอยู่อ่ะ
เฮ้ยอะไรอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยว ดิวโดปะเนี่ย เหมือนดิวโดเลยอ่ะ เนี่ยดิวโดปะ ดิวโด
คิดได้ไงวะ
ดิวโดใช่ไหม
อยู่โดเหี้ย
มึงเอาดิวโดมาใช่ไหม ดิวโดขอตอบครับ
เหมือนเปิดตาเปิดตา
ไม่ต่างอะไรกับดิวโดเลย เฮ้ยแต่รูปมันดิวโดจะชัดเลยอ่ะ
อ้าวเริ่มได้
มันลอยเหรออะไรอ่ะมันแข็งแข็งนะอ๋อรู้แล้ว
อะไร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 
กล้วย
ใช่หรือเปล่าใช่หรือเปล่า
ใช่ใช่นี่ใช่กล้วยแน่นอน
ใช่ก็ยกขึ้นมาเปิดตาโอ้ยมันทายถูกด้วย
โอ้นี่
อ่ะ เริ่มได้เริ่มได้
หึ ที่อะไรวะ เฮ้ย ทำไมมันลอยอยู่อย่างเงี้ย มันไม่จมเหรอโอ้อย่างงี้ง่ายเลย
อะไร
<laughs> ปองปองงี้โอ้โหเสียงอย่างงี้ ลูกโป่ง
ใช่เปล่า
เออลูกโป่งตอบเลย
แน่ใจอ่ะแน่ใจ
ตอบเลยว่าลูกโป่ง
เปิดตาดูลูกโป่งที่ไหนมันถุงมือเป่าลม
แล้วจะเอาไปเป่าทำไมวะเนี่ยฮะคือมันก็เป็นคือจะไปเป่าให้มันเป็นลูกโป่งทำไมวะเนี่ย
คิมจะได้ตอบผิดไง โอเคเริ่มได้
อยู่ไหนอะเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวมันหยึกหยักอะทำไมมันขยับอะ
อาจจะเป็นหนอนก็ได้นะเว้ย
หนอนเหรอนี่มึงทรมานหนอนใส่ลงมาในนี้เลยเหรอ ฮะ
มันจะไปกลัวอะไรวะแค่รถด่วนเงี้ย
เฮ้ยมันไม่ใช่แล้วเนี้ยมันหยืยๆอ่ะ หืมมันขยับปะเนี่ย
เปล่าไม่ได้ขยับมันขยับเอง
เฮ้ยมันเหมือนมันขยับอ่ะ
เหรอวะ
เออเฮ้ยไม่เอานะ
ไม่เอาอะไรอีกอ่ะ
สิ่งมีชีวิตเราไม่เล่นนะตกลงกันไว้แล้วนะคุณออโต้ไม่เล่นนะไม่นะหักเงินเดือนนะเล่นอย่างเงี้ย
ไม่เป็นไรสะใจ
อะไรอ่ะ เอ้ยไม่กล้าจับอันเนี้ยหนอน
ลองหยิบขึ้นมาหยิบขึ้นมาแล้วก็ลองขยำดูอะลองทำดู
เฮ้ยมันไม่ อะไรวะหนอนหนอนปะเฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะ
ยี่
คือหยีเนี่ยจะไม่กล้าจับแล้วเนี่ย
เย่
เฮ้ย หนอนแน่นอนอ่ะหนอนนะเปิดเลย
จับมาด้วยดิต้องจับอย่าเพิ่งเปิดต้องจับยกขึ้นมาแล้วก็เปิด ต้องจับยกขึ้นมาแล้วก็เปิดด้วย
ไม่เอาไม่เอา
ต้องจับยกขึ้นมาต้องเปิด
ไม่ไม่ไม่
ต้องไม่ต้องทำ
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
จับ ขึ้นมาแล้วก็ขยำ
กลัวกลัว
แล้วก็เปิดต้องดมด้วยนะ
ไม่เอา
ต้องดม
เอาเลยนะเปิดเลยนะ
เปิดเลยเปิดเลย
อะไรอะเส้นมาม่า โอ้ใครจะไปกลัว ง่ายๆถูก
แต่ไอ้ที่เมื่อกี้คืออะไรอ่ะ
เอ้า นี่เพิ่งลงเหรอ
เออ
ไม่ปลอดภัยละขำอย่างเงี้ย ไม่น่าปลอดภัยแล้วอย่างเงี้ยอะไรอ่ะเนี่ยลงอะไรไปเนี่ย เพื่อนๆครับคุณออโต้เขาลงอะไรไป มันเป็นก้อนๆเหรออันนี้เป็นก้อนๆยาวๆอย่างนี้อ๋ออันนี้มะขาม
ใช่ว่า
มะขามอันเนี้ยอันนี้มะขาม
ใช่ว่า
นี่เอาอันมาเป็นก้อนอย่างนี้เลยนะ เนี่ยมันเหมือนมะขามแล้วเนี่ยดูดิพอเราสัมผัสแล้วมันเป็นมะขามอ่ะ
ลองดมดูดิลองดมดู
กลิ่นใช้ได้เลยเนี่ย
กินอะไรกินอะไร
ขี้ อะไรอะ
ไม่บอกลองจับดู
อะไร
ลองจับดู
มันต้องมีอะไรแปลกๆแน่นอน
เฮ้ยไม่หรอก
จริงอ่ะ
ลองจับดู
ไม่ไว้ใจแล้วว่ะโต้เอาอะไรมาเนี่ยเอาดีๆเฮ้ยไม่กล้าว่ะ
ไม่มีหรอก ลองจับดูลองมันกัด
อย่าดิ
เอ๊ะลองจับดูดิ
เฮ้ย
อะไรมึง
เฮ้ยอะไรอ่ะเฮ้ยอะไรอ่ะอันนี้อะไรเนี่ย
ไม่บอกเลย บอกก็รู้ดิ
ไปไหนแล้ววะเฮ้ยอย่าบอกนะมันมีชีวิตปะเนี่ยเฮ้ย ไม่เล่นแล้ว ไม่เล่นแล้ว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรอ่ะเฮ้ยทำไมมันเหมือน
รสชาติเป็นไงไม่ใช่รู้สึกยังไงครับ
เมื่อกี้อะไรรสชาติวะ
รู้สึกยังไงครับ
มันหยุ่ยๆอ่ะไม่ชอบ texture เนี้ย
ไม่ชอบแต่ก็ต้องจับ
อะไรอ่ะเฮ้ยมันยาวๆนุ่มๆอะไรวะไม่รู้อ่ะคืออะไรอ่ะไม่รู้อ่ะตากล้องผมไม่รู้
ทายมาว่าคืออะไร
น่าจะเป็นมันตรงนี้มันนุ่มๆอ่ะนุ่มๆมันนุ่มๆบี้ๆหยุ่ยๆหน่อยอ่ะ
เหมือนสกุชชี่ไหม
เออเหมือนสกุชชี่เลย
รู้ไหมว่าสกุชชี่รุ่นอะไรอ่ะ
เออตอบเลยสกุชชี่
เฮ้ยเอาจริงไง
เออสกุชชี่
สกุชชี่อะนะ
ใช่
แน่ใจ
แน่ใจ
เหมือนเปิดผ้าปิดตาให้สกุชชี่อย่างเงี้ย
เชี่ย
นี่เหรอสกุชชี่
กลิ่นคาวมาเลย โอ้นี่เอาของจริงมาเลยเหรอ
ถามหน่อยความรู้สึกได้จับสกุชชี่ไปครั้งแรกเป็นยังไง
ไม่อยากจับเลย คือกินได้นะแต่แบบมาจับดิบๆนี่ไม่อยากจับอะ เสียงอะไรวะไม่ต้องจัดมาอลังการนะโต้
ไม่หรอกไม่หรอก
เดี๋ยวเสียฟอร์มต่อตอร์ปิโดหมด
อ่ะได้เริ่มได้
อะไรอ่ะ เฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยว มาแนวปลาอีกแล้วเหรอมาแนวเหมือนปลาเลยอ่ะเฮ้ยทำไมมันคึกคึกคึกทำไมมันมีเกล็ดด้วยอ่ะ เฮ้ยเฮ้ยมันขยับเหรอโตไม่เล่นนะไม่เล่นไม่เล่น
เดี๋ยวก่อนกูวิ่งหนีก่อนนะ
ฮะ
กูวิ่งหนีก่อน
ไม่เล่นนะ
กูไปแล้ว
เอ้ยยา เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย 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 เฮ้ยทำไมมันเหมือนจริงยังอ่ะโห เฮ้ย นี่ลงทุนซื้อมาเลยเหรอเนี่ย
นี่มึงรู้ไหมอันเท่าไหร่เนี่ย
เท่าไหร่
อันละ180 บาทซื้อมาแกล้งมึงเนี่ย
เฮ้ยโคตรเหมือนจริงอ่ะ
ดู
โอ้โห
มีอ้วกเลย
โอ้โห หยุดหยุดหยุด เหมือนจริงนะเนี่ยเพื่อนๆดูดิดูแววตาที่มันส่องดิโอ้โหโอ้โห
เอาละครับท่านผู้ชมครับวันนี้นะครับ เราจะมาสู้กับงูนะครับ วิธีการจับงูของเรานะครับก่อนอื่นเราต้องจ้องตามันครับเราต้องจ้องตามันครับช่วงจะเงยหัวขึ้นมานะครับเราต้องจ้องมันนะครับแล้วเราต้องยกมือขึ้นมานะครับยกมือครับยกมือมือข้างเดียวสิครับมือข้างเดียวใช่ครับ พอเรายกมือขึ้นมานะครับแล้วก็โบกมือให้มันครับบ๊ายบายให้มันครับใช่ครับมันจะมองมือเราครับเทคนิคนี้เป็นเทคนิคการเอาตัวรอดขั้นสูงนะครับห้ามเลียนแบบมันอันตรายมากเลยนะครับท่านผู้ชมพอบายบายเสร็จปุ๊บเราเอามืออีกข้างครับ มืออีกข้างครับ เอามืออีกข้างครับเอามืออีกข้างครับใช่ครับ
มืออะไรวะ
ก้มหน่อยก้มเอามืออีกข้างมืออีกข้างมืออีกข้างสองอีกข้างอีกข้างหนึ่งล่ออีกข้างหนึ่งล่ออีกข้างหนึ่งอีกข้างหนึ่งถอยหลังมัน เราเอามืออีกข้างนะครับค่อยๆย่องเข้าไปข้างหลังมันครับไปที่หัวมันครับไปที่หัวมันครับแล้วก็เบิร์ดหัวมันครับ
ปัญญาอ่อนมาก โคตรปัญญาอ่อนเลย โอเคครับ ก็จบไปกับ challenge อะไรอยู่ในน้ำนะครับ ก็เพื่อนๆก็ลองไปเล่นกับเพื่อนได้นะครับผมสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe ให้พวก
เดี๋ยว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 มึงจะปิดตาหาแปะอะไร <laughs> เปิดตาสิครับ
ไม่มันนี่ไงมันเท่ดีอย่างเงี้ย
อืม
ก็อย่าลืมกดไลค์ด้วยแล้วกด Subscribe กันด้วยนะครับผมสำหรับคนที่ชอบคลิปนี้กันนะครับ แล้วสำหรับคลิปหน้าจะเป็นอะไรก็อย่าลืมติดตาม ไปละบาย